ใครเรียกวะเนี่ย
ใครเรียกใครเรียกอ่ะใครเรียกอ่ะ
ใครเรียกเราวะ เฮ้ยเมื่อกี้ใครเรียกเตงดูดิโรงเรียนไหนเนี่ย
โรงเรียนไหนเนี่ยโรงเรียนบ้านหานฮี
โรงเรียนไหนเรียกพี่ยุทธอ่ะ เรียกใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีใครเรียกอ่ะพี่ยุทธ
ไปไหนกันอ่ะ เนี่ยคนนี้เคยไปใช่ไหมเคยไปบ้านพี่ใช่ไหม ใครเคยไปบ้านพี่ยุทธบ้างอ๋อ โคตรเท่เลยว่ะ
สวัสดีครับผม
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 FC
FC เรานะคะมาเจอ FC นะโห
ใค รอยากชิมเยลลี่บ้าง
เออ
เอาตังมาคนละ5 บาท
<laughs>
เอา5 บาทนะไม่แพงนะ5 บาทอ่ะ
ตั้งวนแล้ว
ตังหมดแล้วเอาไปซื้ออะไร
ตลาด
อ๋อ ไปตลาด
เออ
เอาไงดี
เห็นในติ๊กต็อกบอกว่าเจ้าหญิงเมืองสุรินทร์บ่เสีย
ใครบอกไม่อร่อย
มีมาแล้วก็เห็นตอนเผลอปุ๊บเห็นไปหยิบแล้วก็ก้มลงจานรถ
อ๋อ
อ๋อเห็นคลิปเห็นคลิป
FC ตัวจริงนี่หว่า
เออของแท้ของแท้นะ
นี่ไงรวมคนละ5 บาทเท่าไหร่เนี่ย10 คนก็50แล้ว ได้ไหม มีตังค์ไหม ใครมีตังค์5 บาท โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องไม่มีตังค์เดี๋ยวให้น้องกินเยลลี่ไหมพี่ปู
ให้กินให้ชิมให้ชิม
ให้ชิมเดี๋ยวให้ชิมก่อนนะ เดี๋ยวอร่อยค่อยมาซื้อนะ
เออใช่ใช่
พี่ปูเดี๋ยวเอาให้หน่อยหรือเปล่าต่อแถวมาก่อน
เอาเร็วๆต่อแถวมา
ต่อแถว
ต่อแถวเลยอะเอาคนละ5
อ่ะ เอาเลย
เม็ด5 เม็ด
ชิมก่อน
ชิมเม็ด5 เม็ด5 เม็ด เออ
นี่เห็นไหม FC เรานะ
FC ของแท้ทุกคนนะ
FC ของแท้นี่หว่า
เออ
ชิมแล้วบอกด้วยว่าอร่อยไหมนะ ให้บอกด้วยว่าอร่อยไหม นี่นะครับ
5 เม็ด5 เม็ด5 เม็ด
พี่ปูพี่ยุทธมาที่โรงเรียนบ้านหานฮีนะครับนี่โอ้โห น้องกำลังเตะบอลอยู่นะครับ
เอาลูกมา
เอากินแล้วบอกด้วยว่าอร่อยไหม บางคนก็เคยกินแล้วบางคนก็ยังไม่เคยกินนะครับ
น่าจะมีคนเคยกินแล้วแหละในนี้
ใช่ไหมหยิบเลยหยิบเลยให้น้องหยิบเลย
เออหยิบเลยครับผม
โคตรเท่
โอเค เยลลี่ยุด
โคตรเท่
ใส่เด็กเห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเพียวเพลินนุ่มลิ้น
แซ่บบอแซ่บบอ
หน่อยนั่นมาแม่
แซ่บบอ
เอาบอกมาเร็วๆลูกต่อแถว เออต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวเลย
ตอนนี้พี่ปูให้น้องชิมเยลลี่อยู่นะครับผม
ครับ ต่อแถวเดี๋ยวพี่เอาให้5 อันใช่ไหม
เอาใส่เอาให้น้องด้วยแบ่งกันทุกคน
เอามือมามือมาสองมือสองมือลูกสองมือเออสองมือลูกสองมือ
สองมือมา
เออไป
โอเคนะพี่ปูถามน้องเลยอร่อยไหมพูดนะทีละคน
อร่อยไหม ร้องเพลงเยลลี่ให้ฟังหนึ่งรอบได้ไหม เสียงดังๆเลยนะ1 2 3
เยลลี่ก็ต้องตัวเล็กอะไรเห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเยอะมันนุ่มเล็กจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
อ เยี่ยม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 
ไปแล้วนะ อ่ะอีกอ่ะ
เดี๋ยวพี่มาใหม่นะ เดี๋ยวพี่มาใหม่นะ โอเคนะ
แล้วเหรอ
ให้น้องอีก
อ้าวเป็นเรื่องดี อ้าว ไปแล้วนะ
โอ้ ครบแล้วครบแล้วปะ
เออ ไปอ่ะ
เจอกัน
ไปแล้วอ่ะหมดยังลูก
พาตัวเองปะ เดี๋ยวไปต่อ
เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปแจกต่อ
เจอกันใหม่นะ ไป ลุยต่อ
เป็นไง FC
FC โคตรเยอะ